กลับมาติดตามชมข่าวท้องถิ่นประจำวันจากเพชรบูรณ์เคเบิลทีวีนะครับผลิตภัณฑ์คุณภาพซูเรียนสามารถปรับใช้กับแปลงเกษตรนะครับเพื่อลดต้นทุนการผลิตให้กับเกษตรกร นางลำดวนรอดมาเกษตรกรชาวตำบลห้วยใหญ่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์เปิดเผยว่าตนได้ลงมือปลูกพริกจินดาดำจำนวนห้าไร่ที่ผ่านมาต้องมีต้นทุนการผลิตที่สูงเนื่องจากต้องใช้ปุ๋ยเคมีและยาฉีดฆ่าแมลงแต่ปีนี้ได้รับการแนะนำจากผู้ดำเนินธุรกิจซูเรียนให้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์โดยเป็นการดัดแปลงใช้จากผลิตภัณฑ์ซักผ้า Extra Wash และผลิตภัณฑ์ถูพื้น Extra Light ผสมอย่างละครึ่งช้อนกับน้ำ ยี่สิบ ลิตรฉีดพ่นเพื่อป้องกันศัตรูพืชและบำรุงต้นให้ออกผลดกหลังจากใช้ก็ต้องประหลาดใจเมื่อต้นพริกจินดาดำที่ปลูกไว้ออกผลที่มีความสมบูรณ์ปราศจากแมลงรบกวนขั้วเหนียวติดผลได้ดีทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นสีสันเขียวสดจำหน่ายได้ในราคาดีกว่าเดิมโดยผลิตภัณฑ์ซูเรียนที่นำมาดัดแปลงใช้มีราคาไม่แพงเมื่อเทียบกับยาฆ่าแมลงที่จำหน่ายตามท้องตลาดซึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งขวดและหนึ่งกล่องสามารถใช้กับแปลงพริกได้ถึงสิบห้าไร่ทำให้เกษตรกรลดต้นทุนการผลิตไม่มีสารตกค้างที่จะเป็นอันตรายต่อผู้บริโภคจึงเป็นทางเลือกใหม่สำหรับเกษตรกรชาวเพชรบูรณ์ที่สามารถนำไปใช้กับแปลงเกษตรได้หลายชนิดซึ่งซูเรียนเพชรบูรณ์เอเจนซี่จะมีการจัดสัมมนาผลิตภัณฑ์เพื่อเกษตรกรในต้นเดือนหน้ามุ่งหวังให้ชาวเพชรบูรณ์ลดต้นทุนการผลิตมีรายได้เพิ่มสูงขึ้น
ปิดท้ายข่าววันนี้กันที่ผลิตภัณฑ์คุณภาพซูเรียนนะคะที่สามารถปรับใช้กับแปลงเกษตรและลดต้นทุนการผลิตให้กับเกษตรกรได้ นางฉลองเพชรประทุมเกษตรกรชาวตำบลบุ่งคล้าอำเภอหล่มสักเปิดเผยว่าตนได้ลงมือปลูกข้าวโพดจำนวนสี่ไร่โดยได้รับการแนะนำจากผู้ดำเนินธุรกิจซูเรียนให้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์โดยเป็นการดัดแปลงใช้จากผลิตภัณฑ์ซักผ้า Extra Wash และผลิตภัณฑ์ถูพื้น Extra Light อย่างละหนึ่งฝาผสมกับเมล็ดพันธุ์ข้าวโพด สิบ กิโลกรัมหลังจากใช้ก็เริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงเพราะข้าวโพดมีความงามต้นสูงใบเขียวและมีขนาดฝักที่ใหญ่มากเมื่อเทียบกับทุกปีที่ผ่านมาซึ่งคาดว่าปีนี้จะได้ผลผลิตไม่ต่ำกว่า สามร้อย ถังอย่างแน่นอนจากเดิมได้เพียง หนึ่งร้อย ถังโดยผลิตภัณฑ์ซูเรียนที่นำมาดัดแปลงใช้มีราคาไม่แพงเมื่อเทียบกับยาฆ่าแมลงที่จำหน่ายตามท้องตลาดซึ่งผลิตภัณฑ์ หนึ่ง ขวดและ หนึ่ง กล่องสามารถใช้กับแปลงข้าวโพดได้ถึง ห้า ไร่ทำให้เกษตรกรลดต้นทุนการผลิตไม่มีสารตกค้างที่จะเป็นอันตรายต่อผู้บริโภคจึงเป็นทางเลือกใหม่สำหรับเกษตรกรชาวเพชรบูรณ์ที่สามารถนำไปใช้กับแปลงเกษตรได้หลายชนิดซึ่งซูเรียนเพชรบูรณ์เอเจนซี่จะมีการจัดสัมมนาผลิตภัณฑ์เพื่อเกษตรกรในต้นเดือนหน้ามุ่งหวังให้ชาวเพชรบูรณ์ลดต้นทุนการผลิตมีรายได้เพิ่มสูงขึ้น